อเอจริอ้าวลูกพี่ก็ขุดหรอตะกี้เรมาตัวม้าตอพี่ปงตอมาชุ่มไรห้าตัวสมัยใจหรอกี่ดาแสบเ่นี่ถ่ายลูกพี่สิกี่ดาวแสขุดทางสารเชื่ออย่าลังคาตอนูหอจอเลยจริงนอกต้นเดี๋ยวเชือจริงี่ผมตัวปอบเลยตัวอเลยม้าผมตอตอตงตออตตตออตอตตออต้ตอออ